นี่เทวรูปจ้ะ
มาลูกมา รักชาติมาตุ้มมงลูก
ยังเหมือนเดิมเลยลูกกิริยา
เทวรูปอันศักดิ์สิทธิ์
เทวรูปโอ้ยพ่อ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลของพ่อ
เทวรูปไม่ใช่นางขวัญ เทวรูปอ่ะ และเทวรูปมีองค์เดียว เยี่ยมานั่งสองตัวสามตัว
เอา
แล้วของมึงเนี่ย
บริวาร
บริวารเฮียหน้าแก่เขาเจ้าของที่อีก เทวรูปมีองค์เดียว นี่ เทวรูปเนี่ย
ทำไม
ถ้ามีแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะไหว้เนี่ย
ผมไม่ผมไม่รู้เลยครับพี่ตุ้มงมันต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ตั้งท่าเทวรูปตั้งท่าเทวรูปหนึ่งสองสาม
สอนน้องสอนน้อง สอนน้องไป
กูให้ตั้งท่าเทวรูปมา act art pose เลยล่ะเทวรูปเทวรูปอะเทวรูป เออ
เออ
เทวรูปก่อนที่พ่อกับแม่เขาจะไหว้เนี่ยนั้นพี่จะบอก
ฟังเอาไว้ลูก
เราต้องถู ชำระล้างเทวรูปก่อน
ถูแล้วแล้วแล้วไอ้รักชาติจะถูยังไงครับพี่ตุ้มง
เอาถูไงก็แล้วแต่แต่ต้องแต่ต้องทำความสะอาดก่อน
สอนน้องสอนน้อง
ทำความสะอาดเหรอครับ
แล้วเทวรูปเนี่ยเป็นคนชอบเสียงเพลงโดยเฉพาะเพลงแขก
อ๋อ
อ๋อ
เทวรูปเนี่ยชอบมาก ยังไม่ต้องเต้น
ยัง
เทวรูปอยู่เฉยๆดิเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
จะตอบทำไมไม่ใช่เทวรูปพูดไม่ได้ ได้ไหมเนี่ย
ได้เลย เดี๋ยวรักชาติเช็ดให้
ศักดิ์สิทธิ์มากๆลูกอยากได้อะไรลูกขอเลยนะรู้ไหม
ดีมากลูก เทวรูปชอบเต้นถวายเราต้องเต้นถวายเทวรูป ยิ่งเต้นเยอะยิ่งทำเยอะ
ล้างแล้วลูก
ครอบครัวก็มีความ
ถูนะ
ล้างล้างล้างเพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว
ถูนะ ถูนะ ถูนะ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 นะถูนะเท้าเลยนะขอเลยนะถู เดี๋ยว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 มึงเซ็กอะไรเนี่ย มึงจะมีอารมณ์ทำไม
เดี๋ยว
เสียวอะไรเสียวลูกมันมีเสียว เอาผ้าถูผ้าถู
อ๋อได้ครับ
เฮโอซิตี้อัมไซ โชเลเก โชเลเก
ดีมาก
ซัมมา
ไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาอีกนะ
ซัมดูดาดูดาโดดาเฮ เอ โอซิตี้ อัมไซ โชเลเกโชเลเก ซัมมา อัมปะทาคุระโอบานาเฮ
ตรงนั้นฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะทำทำไปลูกเยอะลูก
อ๋อ เอโอซิตี้ อัมไซ
เช็ดลูกเช็ดให้ทั่วๆเลยนะ
โชเลเกโชเลเก ซัมมา อัมพุตาโอบานาเฮ เอ โอซิตี้
แล้วหนูไปผูกปมไว้ทำไมอะลูกนะ
เอา เดี๋ยวขี้ตะไคร่ไม่ออกพ่อ
อ๋อดีมากดีมาก
ลำพังแค่ผ้าเฉยๆก็ไม่เท่าไหร่ มึงมัดปมทำเหี้ยอะไร อะไรเนี่ย
เทวรูปไหมเอา
มึงเป็นเทวรูปไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่เป็นแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอ้เจ็บอย่างเงี้ยใครจะเป็น
อยากเป็นเทวรูป ดูมันไอ้ตัวนี้เนี่ย
แล้วเล่นลิเกก็บ่น
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนตัวแล้วกันอ่ะ
แล้วถ้ามันเป็นเทวรูปแล้วใครจะเต้น
อะไร เดี๋ยวกูเต้นเอง
เอามึงจะเต้นถวายเทวรูปอ่าได้ได้ได้
อ๋อ
เต้นไป เดี๋ยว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  เฉยเฉยเทวรูปอ่ะ มึงจะล่อนหาแขกกับอีเวนไม่ใช่พัทยา เอาไปเต้นไป โอ้เทวรูปอีฝนแรงเขาไม่มีน้ำทำนา เขาไม่มีน้ำทำนาขอน้ำหน่อย เฮเทวรูปมีฝนแรงเขาไม่มีน้ำทำนา อะไร
อะไรอ่ะ
อ่ะก็เทวรูปไง
ทำไมอ่ะ
ขอน้ำ
เมื่อกี้ขอน้ำ
เขาก็ให้น้ำ
อ๋อขอน้ำให้น้ำ
สมัยพ่อกูมาขอเนี่ย
ขออะไรก็ได้
พอ
ขอยศตำแหน่งได้ยศเลย
ใช่
ถูกต้อง
เมื่อกี้มันเต้นขอน้ำก็ต้องได้น้ำดิ
จริงป่ะ
จริงๆ
เดี๋ยวกูเป็นเทวรูปเอง
เดี๋ยวไปเทวรูปเองเออเอาได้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  พร้อมยังพร้อมยัง อ่าเอาเลย โอ้เทวรูปมีฝนแรงเขาไม่มีน้ำทำนา เขาไม่มีน้ำทำนาขอน้ำหน่อยเอ้ยเดี๋ยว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  ไอ้นี่เทวรูปเนี่ยมัน ถ้าพูดไม่ได้เนี่ยมันดูไม่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ใช่ใช่
มันต้องพูดด้วย
มันต้องมีมันต้องมีหน่อย
เดี๋ยวพอว่าโอ้ที่สูงแล้วเขาไม่มีน้ำทำนาขอน้ำหน่อยเราพูดเลยหมายเป็นไรแล้วพ่นพูดเลย
เออ
เห็นป่ะหมายเป็นไรเดี๋ยวเราพูดเราพูด
อืมอืมอืม
หมายเป็นไร
อืมอืม
หมายเป็นไร
หมายเป็นไร
เออต้องอย่างนั้น
พูดก่อนแล้วก็พ่น
พูดแล้วพูด
เพราะหมายเป็นไรแล้วพ่นพูดเลยโอเคไหมโอเค โอ้เทวลูมีฝนแรงเขาไม่มีน้ำทำนา เขาไม่มีน้ำทำนาขอน้ำหน่อย พูด
อะไร
พ่นเลยอ่ะพ่นพ่นดิพ่นไปดิพ่น อะไรอีกอะ
ใครจะพูดไปพ่นไปอ่ะ ใครทำได้
มึง เอานี่มึงทำไม่ได้เหรอเนี่ย
หายพูดไปพ่นไปใครจะทำได้
เออ
ทำได้ปะ
อ่ะมึงหากินไม่มีหน้าอกน้ำทนมึงอ่ะ
ไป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 
ดูกู
ทำดีทำดีดูดูดู
ดู
พูดก่อนแล้วพ่นเราพูดดิเราพูดหมายไม่ได้หมายเป็นไร
หมายเป็นไรเอ๊ะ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 
เนี่ยเห็นไหมเขาพูดชัดด้วย เดี๋ยวมึงนี่พรุ่งนี้ไปย้ายไปอยู่คณะอื่นเลยมึงอะ ไปไปเล่นอยู่กับไผ่งามรุ่งหาราชเลย เยี่ยนี่ไม่มีน้ำอดน้ำทนเยี่ยมนี่เยี่ยมนี่ แล้วมึงมาเต้นขอพรเลยนะ โอเคโอ้เทวลู
มีฝน
แรงเขาไม่มีน้ำทำนา เขาไม่มีน้ำทำนาขอน้ำหน่อย พูด
หมายเป็นไร ไหนไม่เห็นมีน้ำเลย
เฮ้ยจัดให้มันหน่อยดิ ว้าว
เออพ่อดูแลลูกสาวดูแลลูกหน่อยนะพ่อ
เป็นยังไงบ้างครับ
หมายเป็นไร เชี่ยกูคิดว่าพายุปลาบึก